แต่พอติดรางวัลไม่แนว เอาแต่ยังไงก็เต็มนะครับเพราะไม่เคยพลาดอ่ะลูกนี้25นะครับ ใส่ม้าบ่วง ใส่ม้าบ่วงอีกทีอาจารย์สำลี ไปแล้วคะแนนไหลครึ่งเวลาผ่านไปแล้วครึ่งเวลาผ่านเท่าไหร่เองรวยอีกแล้ว670เฮ้ยรวยเข้าอีกแล้ว5 8 5 8 5 8 5เขารัวเป็น2 เม็ดอ่ะ ออก ใส่หลังบ่วงเอ็มโอ้ยบ่วงนิ่งแล้วโดนซะแล้วมั้งเรียบร้อยหรือเปล่าประคองไว้ก่อนเห็นกันหรือยังโค้งหลังบ่วง ไหลอีก15อาจารย์สำลี อาจารย์สำลีบอกฉันรัวแล้วฉันจะรอ200แฮตทริกให้200เลยนะเพราะมันยากเพราะวันนี้บ่วงมันไม่นิ่ง นะฮะแฮตทริกก็คือ3ลูกติด นะครับไม่มีเว้นวรรคนะครับเข้า3ลูก ติดกันอ่ะ ได้200 บาทจากกองกีฬาไทยและพื้นเมืองนะครับทุเรียนอีก5ลูกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเขายังเล่นไม่ได้นะครับเวลาผ่านไป25 นาที735ไอ้พันน่ะผ่านแต่ว่า พันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวว่าอีกทีเพราะว่า มันก็มีลมอ่ะเนาะ มันบังคับลำบากเดี๋ยวอาจารย์จุกก็ทิ่มได้นะ เอานะ ยกศอกขึ้นมาว่าไงประคองไว้ ใส่ไฟตบว่ามา25 คะแนน เอาเลยเอาเลย พยายามทำนะครับแล้วก็ระดับกอไก่ เขานิ่งและก็ชัวร์และก็ความเป็นมืออาชีพสูงนะครับ อาจารย์จุกอุตส่าห์ลงไปเล่นเนาะ วัดหนองกาขานั่งดูดีกว่าเขาบอกวันนี้อยากจะเตะให้กับชาวชลบุรีได้ชม นะครับเป็นผู้ที่บุกเบิก สนามหน้าร5นะครับ30 ปีที่แล้วใคร ยังไม่เกิดก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเบอร์1กับเบอร์4เขาเตะกอไก่ ศอกอีก15ครับเจ้า อฟก็เบอร์8ที่เขาเล่นมานานนะครับ เล่นมายาวนานเลยอ่ะ รวม30 ปีเหมือนกัน นะครับเบอร์8เจ้าเอเหมือนกันเบอร์5เนี่ย ส่วนน้องใหม่เบอร์2นะครับเพิ่งเก่งประมาณได้5 ปี นะครับอยู่ในเกณฑ์5 ปี นะครับนอกนั้นเขาโอ้โห20 กว่าปีอะผ่าน เอฟ้าไว้ก็ได้ พับอีก15 คะแนนเอง800 กว่ายัง เท่าไหร่800ถ้วน โชว์เองครับ ดูได้นะจังหวะเขาดูอ่ะต่อจากนี้ก็ตะกร้อหญิงนะครับเดี๋ยวอีกแค่10 กว่านาที นะครับแล้วก็กอไก่เขาก็ซัดไปแล้ว800เท่าไหร่เอง8เท่าไหร่ อ๋อ80ยังไม่อ้าวเดินหน้าไปอีก15 815เดี๋ยวช่วยบอก เจ้าเอ็มยังโอ้ยหลังบ่วง10 นาทีสุดท้ายหลังบ่วงเอายังโอ้โหโดยปกติดิไอ้ลูกติดรางวัล200เนี่ยทำไม ไอ้ยาโดนซะแล้ว ฮะ220อะไร อันนี้30ถ้าทำหมู30 โลแล้ว200 บาท เขาได้อยู่แล้วนะครับเราให้กันนะครับเห็นพยายามเหลือเกิน นะครับเดี๋ยวมีเขาไขว้มีอะไรสารพัดไขว้ตก25นะจ๊ะ ประคองไว้ ใส่ศอกละ ยกศีรษะอีกทีหนึ่งใส่ไขว้ตก พระรามปังอย่างเอเอาไอ้ได้โชว์อาจารย์สำลีคุณสำลีหน้าอุไรฐานอากาศเอา เอ็มใส่เสื้อสวสมประสงค์ นะครับสวสมประสงค์นี่ปัจจุบันเป็นรองผู้การแล้วนะครับอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับผู้สนับสนุนและเป็นผู้เล่นด้วยให้ทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับป้องอย่างยกไหล่ขึ้นมา โชว์ นะครับ ถ้าใครเคยเห็นก็เล่นตั้งแต่สมัยร้อยเอกอ่ะปัจจุบันก็พันเอกแล้วครับรูปหล่อครับ นะครับเป็นข่าวดังเมื่อ30 ปีก่อนตอนเป็นผู้กำกับสน.ลุมพินีนะครับออกข่าวทุกวันนะช่วงนั้นนะครับเป็นดาราจากต่างประเทศนะครับมาเสียชีวิตในเมืองไทยแล้ว พันตำรวจเอกสมประสงค์เย็นท้วมเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับสน.ลุมพินี และก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามาเตะตะกร้องานประจำปี อีก30 คะแนนลืมแล้วมั้งมองเห็นป่ะเนี่ย บวกให้เขาด้วยนะ อ้าวใส่ไปอีกเต็มพอดีมานั่งละ ข้างหลังก็ตบมือเราเห็นชัดเจนเลยนะครับบวกไม่แตกนะครับได้แน่ๆไฟตัวผี25เฮ้ยแกแฮตทริกแน่น่ะ บวกไม่ถูกแล้วสั่งไม่ติดกูบวกไว้ก่อนให้ค่านมหลานเฮ้ยโชะยัง หนึ่งแกบวกไปประมาณ เป็นร้อยอ่ะ ฮะ 540ถูกนะ แค่บวกไป115เพราะว่าไอ้เบอร์2คนเดิมมันตีคนเดียว500คะแนนน่ะ นะครับรัวแป๊บเดียวนะเผลอแป๊บเดียว